ตัวอะไรก็ตัวนวดเรา ตั้งท้องต่อสามร้อย แรกไปแค่มึง
อย่าหนีกลับบ้านนะ
หนีกลับบ้าน
อย่าหนีกลับบ้านนะ เหลืออีกเอ่ออาทิตย์เดียว
หนีกลับบ้านนะหนีกลับบ้านนะ
อย่าหายตัวนะพงศิริ
ห้ามหนีกลับบ้านนะ
นี่นะพี่ดูแลอย่างดีนะ
นะครั้งนี้ก็ ความหวังก็แก้แค้นให้แสงมณีนะ ครั้งนี้ชนะต่อก็แก้แค้นให้เมืองไทย โหไอ้แม่งเรา ธรรมดาเลยหัวใจแม่งเราเราเป็นล้าน ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์
หัวใจเราใหญ่กว่าตับอยู่แล้ว อาสาดับแค้นให้แสงมณีก่อน
ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์นะหัวใจมนุษย์หินนะ แฝดอยุธยานะ
ดูนวดแขนนะ
ล้าน
ดูดูแล้วข้างท้องอีก คนที่กินดีนะ
ครับผม
สั่งเนื้อย่างมากิน
ครับ
ไก่ดำตุ๋นมาให้กิน
โอ้โห
นะปลาแซลมอนอีก
โอ้โห
นะถ้าแอบไปกินมาม่านี่ก็ไม่รู้จะทำไงนะ
อย่าไปแอบกินมาม่าอีกนะทั้งไก่ดำทั้ง
โอ้โห
ทั้งโอ้โหเนื้อย่างแซลมงแซลมอน
ปลาแซลมอนผมผมยังไม่ได้กินเลยผมกินข้าวกะเพรา
ลูกพี่กินข้าวกะเพรา
ข้าวกะเพรา
ลูกพี่กินข้าวข้าวกะเพราหมูดูแต่ดูลูกน้องกิน
ลูกน้องกินหมูย่างไอ้สเต็กย่าง
สเต็กย่างปลาแซลมอน
ปลาแซลมอน
ไก่ตุ๋นยาจีนเงี้ยไก่ดำด้วยโอ้โห
เดี๋ยวซื้อซื้อไก่มาตุ๋นดำไก่ตุ๋นไก่ไก่ดำให้ตุ๋นกินอีก เยี่ยมเลยข้างน้องต่อ
ดูเพื่อนเรา
อะ ตามมา ก็ท้องมา
มา ดูกล้ามท้องกันต่อนะครับ
สองร้อยทุบห้าสิบ
จ่าดำเป็นมือทุบปะเนี่ย
เออทุบไม่ได้
จะเป็นลมนะมือทุบเนี่ย พี่คุมทุกวันนะพงศิริ
นอกรอบไม่มีนอก
สัญญาวันใหญ่นะเอาให้ได้นะพงศิรินะ มือทุบจะเป็นลมก่อนกันมาลุ้นกันครับมือทุบจะเป็นลมก่อนหรือเปล่าครับทอสอดำนะครับทอสอดำ ปากขาวนะครับช่วงนี้หนาวอีกแหละโอ้ ถึงจะเค็มแต่ก็เต็มใจนะครับ เอา เอา แสบผ้าไหม
กี่ทีเองโง่ ข้าวหมูข้าวข้าวเลย ข้าวหมูลองเลยลองลองลอง เสื้ออะไรเปิดเสื้อ แน่นอน ออกเลยดีกว่า ออกก็ได้
ต้องรีบสูงสูงปึ้งปึ้งปึ้งไป ปึ้ง คนคนเล่นก็ได้แรงคนทุบก็ได้แรงครับอย่างนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนับใหม่เลยสิบเลยสิบแล้ว
แสบ แสบ
ไม่เอานับดิพวกพี่นับดิ
แสบ แสบฟังลูกพี่นับมา
เออไอ้ตามเป็นลูกน้อง
อ่า เออฟังลูกพี่นับนะ
สิบแล้ว หนึ่ง
เออวันฉลองบอกคนดูเยอะจังครับวันนี้
ห้า
เวลาก็พูดมากแวน
เจ็ดแปด
พูดอะไรพูด
เก้า สี่สิบสิบเอ็ด
พอพอดีใจด้วยครับขอให้ได้โบนัสพงศิริอ๋อ
สี่เอ็ดแล้วแล้ว เดี๋ยวฉัดเพชรต่อเลยฉัดเพชรต่อเลย กินให้อิ่มนะไส้แตกแน่มึง
ต่อไปก็เป็นคิวฉัตรเพชรนะครับ
ยี่สิบเอ็ดแล้ว ยี่สิบเอ็ดแล้ว ไม่ถึงสองร้อยเนี่ยว่ายืนสองทุ่มแน่เลย สอง สามสี่สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ
อุ้ยอุ้ย เอาหน้าต้องเห็นกล้ามท้องพงศิริให้ได้ไฟนี้
มาภาคใหม่แล้วครับภาคใหม่แล้ว
ภาคใหม่แล้ว
ต้องการหมดบ้านหมดรถ นะต้องการมีเงินเก็บสักสองล้าน ที่ผ่านมาเงินเก็บไม่เหลือเลย เสร็จหมด
เสร็จหมดนะครับไปไหนหมดไม่รู้นะครับ อ่ะ
เล่นล้านหนึ่งเสียล้านหนึ่ง เล่นล้านเสียสองล้าน เป็นคนใหม่แล้วไม่เล่นแล้วเลิก
เลิกหมดแล้วนะครับอบายมุขตั้ง
เดี๋ยวเท่าไหร่แล้ววะ
สี่สิบครับ
สี่สิบ
สี่สิบโอ้โห
กูลืมแล้วเบ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าห้าสิบ
สวัสดีครับท่านสสเออไก่น้อยร้อยเมตรมันก็โบขึ้นมาซ้อมมวยอยู่ในว่าไก่
เล่นมาเป่าไปเดียวเลยห้าสิบ คนสิบห้าสิบแล้ว หนึ่ง
เอาดู
หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ด สองสามสี่ ห้า หก
โอ้
เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ด สองสามสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสามสิบ
บอกคือทอดลูกพี่นะเด้อครับ
สามเอ็ด สาม
เอาเอาเอาเดี๋ยวพี่บอกไง
สี่ สี่ สามห้า สามห้า
ถามว่าเอา
สามหก
ขึ้น
สามเจ็ด แปด เก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่เอ็ดสี่สองสี่สอง
เอา
สี่สาม
เอาสู้เอา
สี่สามสี่สี่ สี่สี่ สี่ห้า สี่ห้า สี่หก สี่หก สี่เจ็ด สี่เจ็ดสี่แปด สี่แปดสี่เก้าสี่เก้าสี่เก้า ห้าสิบ
โอ้เป่าปากพูดพูดลูกพี่ครับกำชัยบอกคิดถึงฝากหวัดดีลูกพี่ด้วยครับ
มาเลย
มาเลยนะครับมาเมื่อไหร่นะครับ ไก่มาวันไหนไก่ลูกพี่ถามมาวันไหน
มาทีอ่ะ
เอามากันหมดแล้วนะครับ